สบายดีจ้า มื้อนี้ koungnoy ก็สิมาเฮ็ดซุปมะเขือใส่เห็ดขอนขาวเนาะ นี่เห็ดขอนขาวกับอันมะเขือ ล้างแล้ว แล้วเอาไปต้มสุกแล้วเนาะ ต้มใส่กันสุกแล้ว เฮาก็สิเอามาซุปบาดนี้ ซุปแซ่บๆ เห็ดขอนขาวอีพ่อได้มาเก็บมาให้แต่เช้าๆ เพิ่นมาแต่สวนพุ้นแหละ เพิ่นเก็บมาให้แต่สวนนี่ เต็มถุง 5 โล ก็เลยว่าสิมาซุปบาดนี้ ซุปใส่มะเขือแซ่บๆ ก่อนจักบาดนี้ ตำ ทำอิดเฮาก็ตำ ตำ ตำซะก่อน ตำให้เห็ดกับมะเขือนะมันเป็นละเอียด ให้มะเขือมันละเอียดซะก่อน ใส่กับเห็ดนี่ ใส่พลัง ใส่พลังแขน ว่าสิซุปหน่อยหนึ่ง แต่ว่าก็เลยว่าซุปเบิดเลย แม่ว่า ซุปขายเลย พอดีว่าอันมีคนเห็นเขาก็ว่าอยากหั้นนะ <laughs> มาอยากก็จะว่าซุปขายนำเด้อ นี่ใส่ปลาแดก ปลาแดกนี่ต้มสุกแล้วเด้อ ต้มสุกแล้วแล้ว ใส่อันผงนัวก็ใส่ในน้ำปลาแดกแล้วเรียบร้อยนี่ จักหน่อยว่าคือบ่ใส่อันผงนัวนำสิแซ่บสิบ่ ใส่แล้วเด้อ ใส่ในน้ำปลาแดกแล้วก็มาใส่พริกผงบาดนี้ พริกผงพริกป่นนี่แหละ แล้วก็ผักหอม หอมก็มีหอม หอมเปรย์ หอม ผักอันหอมป้อมเนาะ หอมป้อมแล้วก็ผักแพว สามอย่างนี่แหละ ใส่แบบหอมๆ เลย แล้วก็ยวกยวกยวก ยวกให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน เต็มครก <laughs> จนสิล้นครกนี่ ยวกยวกยวก แล้วก็มาซิมเบิ่งบาดนี้ ซิมเบิ่ง สีจางๆ ไปเอาน้ำปลามาใส่หน่อยหนึ่ง เติมน้ำปลาลงไป แล้วก็ยวกยวกอีกจักสองสามบาด ก็เป็นอันแล้วนี่ มาเบิ่งใกล้ๆ หอมหอม สุดท้ายใส่ขั่วงาขางัวลงไปนี่ นางเอก หอม ผสมกับผักหอมเนาะ ผักหอมผักแพวเข้ากันคักขนาดนี้ น้ำลายไหลบ่สุเจ้า มาเด้อ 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 นี่ แล้วแล้วตักใส่จาน กินกับทอดตูดไก่กับผักสดๆ จากสวน สบายดีจ้า มา มา มากินข้าวกับ koungnoy เด้อนี่ ซุปเห็ด ซุปเห็ดใส่มะเขือ เหนียว เหนียวยั่วๆ มาผักใส่ มาผักใส่แคมหัว เห็ดขอนขาวอีพ่อได้มาแต่เช้า ก็เลยว่าซุปใส่มะเขือ เนียนใส่มะเขือ หมากถั่วสดๆ จากต้น ปลูกอยู่หลังบ้าน พอได้เก็บ ไก่ ກໍມາເສາະແລ້ວບັດນີ້ນະ. ແຂ້ງ ແຂ້ງກໍຫຼັງບ້ານ ຜັກຫຼັງບ້ານຈ້າ. ຕູດໄກ່ ຕູດໄກ່ສຽບຂາຍໜ້າຮ້ານ ສຽບໜຶ່ງມີສີ່ຕູດ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ຕູດ ຂາຍໄມ້ລະ 5,000 ກີບ ໄມ້ 5,000 ກີບ ຫຼືວ່າ 10 ບາດນັ້ນ 10 ບາດ. ເຮັດຂາຍຍາມເຊົ້າ ທອດຂາຍ ກອບໆ ແຊບ. ມະລະຂີ້ນົກ ເລື່ອງໜ້າຜັກໃສ່ຮະ. ຊຸບເຫັດນີ້ກໍຊຸບຫຼາຍ ຂາຍນຳ. ແຊບ ແນວກິນບ້ານໆ ແຊບ. ແຊບຈົນເລຍມື. ແຊບຈົນເລຍໂປະ.
เห็ดขอนขาวอ่อนๆ ซุปใส่มะเขือ ใส่ผักแพว หอมเปรย์ หอมป้อม เมนูกินข้าวหลาย ຂົ້ວງາໂລຍໃສ່ຫອມໆ. ຂ້າງົວໃສ່ ຊຸບມະເຂືອ ໃສ່ເຫັດ ເຫັດຂອນຂາວ ແລ້ວຂ້າງົວໃສ່. ຂ້າງົວໃສ່ຫອມໆໃສ່. ນີ້ກໍໂຕດໃສ່. ແຊບ ແຊບແຮງເລີຍ. ຖົ່ວກໍຫວານໆ.
นี่แซ่บเนาะ เอาคำนี่ คำนี่เพื่อทุกคนเด้อ